สบายดีท่านผู้ชมที่เขารบมาพบกันวันละหน่อยกับภูเวียงอีกแล้วมาพบกันเมื่อนี้ก็ถือว่านําเอาสินค้าจากไทยลาวช้อปปิง้งมาให้พี่ให้น้องเฮาสําหรับสินค้าของเฮาพร้อมแล้วที่จะมีขายเดอ้อเมื่อนี้นะเรับเลอันนี้ก็ถือว่ามาพบกันวันละเล็กวันละหน่อยน่อยแต่ก็มีสาระออมีสาระอย่างว่าติเพราะว่าทั้งไทยลาวโฮมช้อปปิ้งของเฮาได้นาเอาสินค้าซึ่งว่าเป็นสมุนไพร ถึงว่าช่วยหักษาสุขภาพของพวกเขานี่แหละก,ก็อีกเท่านึงผู้ียงก็ขอขอบใจนําลูกค,ค้าทุกทุกท่านที่โทรเข้ามาสั่งซื้อ,เ,อเริ่มจากเห็นอยู่ใน Facebook บ่จังซี่มีทั้งลูกค,ค้าเก่าลูกค,ค้าใหม่เพื่อนก็ดีใจโทรมาได้เบอร์สองเบอร์แล้วกันยังมีเบอร์เก่าส2 3อีกลูกค,ค้าเขาก็ยังโทรมาก็ถือว่าทุกสายทุกเสียงก็ดีมุกดีใจพร้อมกันนั่นก็โอ้โยตื่นเต้นเพิ่นว่า ผ่านมาเห็นแต่ในต่อทีวีััรนี้กันมาเห็นอยู่ใน Facebook หรือว่าอยู่ในย t u b e เออจังซี่เพื่อนกับว่าเออกระสะดวกสบายย้ำไปลาบไปการย้ำพักย้ำเบรกว่าสั้นโทรมาเห็นรลฟ์การเพื่อนกะสนใจสินค้าเออเพื่อจะได้เลือกซื้อเลือกใส้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในการเบิ่งการสมทเลโฮมชอปปิ้งเพื่อนก็นเห็นได้ว่าในหยกนี่นำหยกน้ำสมัยนเนาะเออมีโทรศัพท์ทุกคน และกับพนักง,งานไปล่ามากการบ่ค่อยมีเวลาได้เบิงทีวีอยู่เฮือนเพ่นก็นเลยมีไอเดียว่าเอา Facebook นี่แหละเป็นสิ่งที่ดีอืเวลาพักของทานนั่นเปิดปึด๊บเ,เข้าไปเฟซฮันเขียนไทยละฐโฮมชอปปิ้งเข้าไปก็จะได้เห็นผูวเวียงพ้อมกันนั่นก็นจะได้เห็นว่าสินค้าของเฮาในระยะนี้มีหย่างแดเนาะระยะนี้ก็ถือว่าในเดือนนี้ก็แม่นว่าเดือนอืมเดือน10ปี2 0 2 0เนาะพี่น้องเฮา ถือว่าพวกเขากาได้ง่ายการเบิงการสมภายในเดือนซิปพี่น้องเขาได้เห็นใน YouTube แล้วก็ Facebook หลังจากเดือนซิปไปนั่นก็บม่นว่าพี่น้องเขาได้เห็นในซัตเตอร์ไล่เมีทักแฟนรายการก็มีจํานวนหนึ่งที่ว่าเพิ่ออ์ลลินถือว่าลินมือถือรุ่นสมัยใหม่บสนบนัดวัชนซาเพิ่นกันยัง ค้องท่าว่าโอ้ยมือใด่น้อสิกับมาทีวีอีกว่าสันผูเออ้เวียงกะขอขอบใจน้ำที่เพื่อนได้อา่าให้ความเป็นห่วงเป็นใย,ยและก็สนใจคือทอดคือถึงเนาะทั้งคือทอดคือถึงพิธีกรแน่เออทั้งอยากสั่งซื้อสินค้าน้ำแนำ่ว่าสันแต่เพิ่นกะว่าอยากสั่งซื้อสินค้า,น,านี่กะระยะนี่กะมีแต่ิีไ้ลูกไ้หลานเพิ่นสั่งซื้อให้ผู้ทีลินเฟซบุ๊กเ็น, Facebook, เนผู้ที่เขา YouTube, ้ายูทูบง่ายๆจัางสัน อันนี้ก็ภูเวียงก็ดีใจเนาะเขาได้ทีว่าพี่น้องเขายังติดตามตลอดติดตามสินค่าตลอดเพราะว่าเพื่อนกระหู้แล้วว่าภูเวียงะระยะส1บกว่าปีมานีก็ทั้งเป็นนักของเป็นหมอลำเซิรนไปหันไปนี่ก็ไปโดนโด,ดนปรากฏต,ตัวเ่อนึงแล้วก็ประจําละแมนว่ามาเป็นแม่ค้าหน้าจอนี่แหละพี่น้องเขาเพื่อนก็ดีใจน้าผู้ที่ว่าบบเห็นโดนแล้วอ้าวมาเห็นคือมีทักแฟนเพลงอยู่ทั้งประเทศลาวส่วนหลายเพื่อน Facebook ของภูเวียง อยู่ทั้งประเทศลาวเนาะสามสี่พันคนอันนั้นก็ถือว่าเพื่อนก็ดีใจโอ้ยห่างไยไปโดนแล้วปัดญิมีผลงานไหมเพิ่นก็ว่าอยู่ผู้เวียงก็ได้ตอบไปในน้ำส่วนตัวว่าเออคันเ,ออเวลาได้กลับบ้านกลับซองเนาะมีโอกาสมีเวลานดนๆก็จะไปถือว่าเสริมสร้างาาถือว่าผลงานไหมว่าสันซากันยังมีอยู่เป็นเพลงเป็นคับเป็นลำ้ำที่เขาเขียนไห้แต่งไห้ซื่อจากนักแตง่งรุ่นอาวุโสเพิ่นไหว กัยังบบมีเวลาไปเห็ดซื่อเนาะก็ขอขอบใจนะมีทักแฟนเพลงที่คอยติดตามและเพื่อนมาเห็นผู้เวี้ยงเป็นไม่ค่าหน้าจอจังสิเออเพื่อนก็นโอ้ยยกโป้ให้ดีใจน้ำว่าสัน่นผู้เวี้ยงกับโบมียังมีแต่ขอขอบใจและก็สิ่งที่เป็นชีริมงคลก็คือว่าไวไ้ใจให้พรเพื่อนเฟซทั้งหลายออจงประสบแต่ความสุขความเจริญแหละและก็พี่น้องเฮาโบ่า,บบาจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ผู้ที่บ่เป็นลูกค้าก็เช่นกันที่ได้เบิ่งได้ชมรายการก็ขอให้ประสบแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตเข้ามาในครอบครัวเนาะโรคภัยไข้เจ็บกับ่บให้มาใกล้เนาะแต่สําหรับสินค้าของเทล่าช้อปปิ้งของเขานํามาฝากมือละหน่อยมือละเล็กมือนี้ก็บ่บมีอย่างอื่นไกลนอกจากจะเอาอมารุมแคปซูลเนานะมาแนะนํากันสําหรับมารุมแคปซูลของเขาในระญะนี่ก็มีรุ่น1อยเม็ดราคากับ,บแ่แพงราคากระปุกนึง 30บดอลลาร์พี่น้องแคลิฟอร์เนียรวมแท็กก็จะเป็นสามสบสองเหรียญป่ายน้อยหนึ่งเซนมันเนาะและสำหรับท่านใดที่อยากซื้อสองกระปุกแน่นอนว่าท่านได้ราคาลดสองกระปุกม่ราคาห้าสิบพี่น้องแคลิฟอร์เนียรวมแท็กก็จะเป็นห้าสิบส่เหรับเจ็ดสิบห้าเซนสำหรับพักอีหุมของเฮาเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นชินค่าทีว่าซื้อได้ขายมานันระยะนี่ก็มีขายพี่เห็นน้องเขา ว่าท่านใดสนใจเนาะค่ะเนาะก,ก็เอาไปกินล้องเบิงบำรุงสุขภาพซึ่งว่าพัางอิ่มของเฮาเนาะมันก็นจะมีะคุณประโยชน์หลายอย่างบำรุงประสาทบำรุงสมองบำรุงสายตาจั่างสิ่และก็ยังถือว่ามีสารทีว่าจะสวยแห่เามีสุขภาพดีฮั่นหลายอย่างหลายชนิดเนาะทีผู้เวียงได้จดมานน่และในหันยังมีสารที่จะสวยต้าน อาการไขวัดอีกตืมและยังช่วยอาการผู้ที่เป็นโรคเบาหวานช่วยให้อยู่ในภาวะที่ควบคุมได้สามารถลดพรการใส้ยาของหลวงลงในเมื่อทานกิ่นมะรุมแล้วเนาะมันก็จะช่วยให้สะลหรือยับยั้งสำหรับภาวะเบาหวานของทานนั่นจากเบาหวานเคยมาขึ้นเบาหวานก็จะลงให้ช่วยควบคุมได้เนาะโดย การอย่างก่อนนีจ่จากแพทย์หมอผู้ที่เพิ่นอนนาณาได้แนะนํามานี่ผู้เวียงได้จดเอาข้อมูลรายละเอียดเนาะและยังส่วยควบคุมความดันโลหิตอันนี้ควบคุมเบาหวานแล้วกันยังส่วยควบคุมความดันโลหิตสูงอีกเติมอันนี้ก็ถือว่าในในการควบคุมความดันนี่เขาก็ต้องส่วยตัวเขาเองอีกเติมเนาะ,ะต้องส่วยตัวเองในการควบคุมอาหาร ดังที่พูดยังกับเราเรื่อยๆควบคุมอาหารการบริหารร่างกายแบบง่ายๆคือการออกกําลังกายแบบง่ายๆอาจจะย่างแต่ละเส้าแต่ละแรงบอ่อจังสิอันนั้นก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งเนาะหรือทานจะออกกําลังกายมันมีหลายวิธีพี่น้องชาวจีนเพิ่นกับฟ้อนมวยไทยเก๊กเพิ่นพวกเขาขันอยู่บ้านเขาเดี๋ยวนี้ขาเจ้าก็ะหิตเนาะไปจิ้มเบาหรือว่ามีสถานที่กวง้งก้วงมาเต้นอรารบิกกันจังสิบัวอายุ ซิปปลายขึ้นมาหรือเด็กน้อยหรือท่านอาวุโสอย่างสิ่งน,นิยมออกกําลังกายเป็นมูมันมวนเพื่อนเปิดเสียงเพลงและเต้นใส่เป็นจํานวนซี่หา้าสิบคน้นเป็นร้อยคน้นอย่างสินะ่ะมันกระเพาเฮ้เฮดให้เฮานั่นแบบมวนซื่นไปน้ำและทั้งได้ออกกําลังกายไปน้ำยืดเสน้นยืดเอ็นการบําบัดรักษาปีนปัวอคันว่าเฮามีการออกกําลังกายมันก็จะได้ผลไวและยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่่างกาย แต่ว่าพักอีหฮมนี่เนาะสิ่งที่เพิ่นห้ามก็คือว่าผู้หญิงทิผู้หญิงทิถือพาตั้งทองก็ห้ามกิ่นเนาะห้ามกินด้วยเนาในเด้อผู้ท่ถือพาเด้อแล้วเบืงเด้อที่ผู้เบียงจดมานี่ก็ถือว่ากันยังมีหลายอยู่เขาเนาแต่ว่าพี่น้องเขาก็ศึกษาไปอีกตต่มเกี่ยวกับข้อมูลของพักอีหฮมเขาแล้วยังสวยอาการโรคเก้าโรคปนดงบ้จังสิ พี่น้องเขาผู้กินดีใส่ถือก็หลายคนที่ว่าออเดอร์ต่อเนื่องอที่ว่าเพื่อนฝากขอความไว้มะลุมสุดนี่พักอีฮุมสุดนี่มาผู้วียงกับคอนเฟิร์มเพื่อนก็ได้ใจผู้ที่กินมะลุมถือเพื่อนกับบิย้อมเปลี่ยนเป็นไบโอไลฟ์ผู้ที่กินไบโอไลฟ์ถือเพื่อนกับบย้อมเปลี่ยนเป็นมะลุมเนาะซึ่งวก็มีผลดีคล้ายๆเคียงกันแต่สิ่งที่สําคัญก็คือว่า่างกายของแต่ละคนนั้นจะตอบรับสมุนไพรตัวใดเนาะสำหรับพักอีฮุมและสําหรับต่อมาอีกเตืมอาหารเสริม ผู้แยงก็อยากแนะนำไบโอไลค์ o ของเขาเนาะซึ่งไบโอไลค์ o ก็เป็นสินค้าที่ขายมาหลายปีพี่น้องเขาก็ก,ก,กินดีใส่ถือก,ก็หลายคนตัวนี้เพิ่นว่าไบโอไลค์บ่มนยาแต่มันก็นมีปฏิหารในกระปุกปฏิหารอย่างว่าใน60นิเม็ดนี่มีหลายคนกินดีลายอาการแตกต่างกันจึงว่าปฏิหารไบโอไลค์ Bye o นี่มันบริเจจงปวดอาการใดอาการหนึ่งเนาะ มันเป็นเพียงอาหารเสริมซื้อเขากินเพื่อบำรุงทางกายเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานให้สูงแล้วมันก็นยังสวยไปซ่อมแซมอวัยวะภายในของเขาทุกส่วนเซลล์บอนใดที่ลุยหลอลุยเหี้ยนมันจะไปฟื้นฟูตัวนั่นคืนมาเพราะฉะนั้นแหละจะว่าผู้นึงก็กินดีอาการเอ่อมึนไปมือ้อไปตีนอย่างซีเขาไดขอนขอนุญ,ญาตหรือว่าอาการที่ว่า นอนติดเตียงเน่งบบได้ออผ่านการกินมาแล้วก็บู้ซึกเน่งได้ลุกได้ออมีบางคนออกินข้าวเองมือกับโมีน้ำหนักจังสิ่บมีความแห้งเนาะบบมีเหงื่อมีแห้งอย่างสิบ่วงลุดมือบอกอย่างสิจับอีหย่างสัมผัสอีกอย่างกับโบได้แห้งอันนั้นอาการนั่นก็มีผู้กินดีใส่ถือเนาะผู้ที่เป็นสโตรกคือกันเอออันนี้ก็ถือวาระยผพานมามีหลายๆคนที่ว่าอนาผู้เวียงได้คําแนะนําที่ว่าผู้กินดีใส่ถือ โทมาส,สั่งซื้อแล้วเพิ่นกับว่าสูฟังและนอกจากนั้นแผลจากสิเป็นบาดเป็นแผลในผิวหนังแผลผุพองในผิวหนังมาจากสิแผลอักเสบก็มีค้นกินดีหรือว่าคันเป็นตุ่มพดพื้นคันก็มีค้นกินดีสําหรับไบโอไล์ไข,ของเขาอันนี้ก็ถือว่าคุณประโยชน์ก็หลายอย่างในราคากระโบแพงเขาเลยหกสิบเมตรในราคาหกสิบดอลลาร์ สำหรับ48หลัดในอเมริกาหอดพี่นองอลาสกาฮาวายกับ60ดอลล่าพิเศษแต่พี่นองอยู่แคลิฟอร์เนียต้องเสียแท็กเพิ่มน้อยหนึ่งจาก60ก็จะเป็น65ดอลลร์70เซนนี่ไบโอไล์ของเฮาเละเพื่นกันยังมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งกระปุกบ่มีของแถมเนาะถ้าซื้อสองกระปุกในราคาลอยสาวทานก็ได้ยาสีฟันแถมไปนึ่งรอดยาซีฟันนี่ก็เป็นยาสีฟันที่เฮาขาย ที่นะรเซอร์ที่ท่านได้เห็นอยู่หันนาอซึ่งเขากระขายแต่พิเศษและแมนว่าอยู่ในสุดนี้เพิ่นแถม1หลอดเพื่อไปให้ทดลองอันนี้ในราคาร้อยซาวใน48ลัดฮอดอะลสกาฮาวายและพี่น้องอยู่แคลิฟอร์เนียก็เพิ่มแท็ยหน,หนึ่งจากร้อยซาวก็จะเป็น1 3 1ดดอลลาร์40เซนและยังมีโปรโมชั่น6กระปุกสำหรับไบโอลายกระปุกจากราคาเต็ม360 เพิ่นลดให้พี่น้องเขาได้ค่ะได้ซื้อในราคาลดลงแมนได้ใจมิเตายสี่สิบสอดอลลาร์พี่น้องแคลิฟอร์เนียรวมแท็กจาก342ก็จะเป็น3ามรดอลลาร์สี่สิบเก้าเซนต์เราอยู่ในสุดโปรโมชั่น1โหลในสุดโปรโมชั่น1โหลไบโอไลเพื่อนก็นจะพิเศษนะเนาะมีของแถมเป็นดีท็อกแพทหนึ่งกองถ้าบบอยากได้ดีท็อกแพท ทานสามารถเปลี่ยนเอาอยาสีฟันได้สองหลดในของแถมนะแต่สำหรับราคาใน12กระปุกไบโอไลนี่เป็นราคา6 6 0จากราคาเต็ม7จ0สาวเพิ่นลดขายให้6 6 6 0อนะและคันหอมาบวกลบคูณหาร6 6 0มาหารให้12มันจะตกถึกกระปุกละ55าดอลลาร์ซื้อได้ในสุดนี้เท่านั้นราคานีนะ้แต่สำหรับพี่นอ้งยูรัตแคลิฟอร์เนียจากราคา660 ท่านได้จ่ายแท็กเพิ่มมาเป็นเจ็ดอยเส้าสองดอนกับ70เซนอันนี้สําหรับใบอลัยของเขาพี่น้องเขาเอาไปกินล่องเบิงเพื่อจะได้บํารุงเสริมสร้างสุขภาพ,ภาพให้มีภูมิคุ้มกันให้มีภูมิต้านทานาให้สุขภาพแข็งแรงให้กินเข้าแซบนอนรับแล้วก็ยังช่วยให้ถือว่าต้านเชื้อแบคทีเรียเสือ้อราอย่างต่างๆนอนในคุณประโยชน์ของใบอไลย อันนี้ก็เป็นสินค้าลักๆทีว่วไทลราโฮมช้อปปิ้งขายมานี่เกือบ1ิบปีแล้วเนาะแล้วท่านผู้ที่กินดีใส่ถือเพื่อนกะบย้อมเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเ,เริ่มตั้งแต่มาวังวันผุดนี่ก็ถือว่าในหลอดนี่ก็ค่อนข้างใกล้จะหมดแต่ยังมีขายอยู่เนาะยังมีขายอยู่ทานออเดอร์ในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าก็ยังมีขายให้อยู่ถ้าว่าท่านต้องการอยากสั่งซื้อสินค้าของไทยเราช้อปปิ้งของเฮา เบอร์โทรสองเบอร์ยูนาจจนั่นโทรมาได้เนาะ,ะผู้เวียงกับเฮดเวียกยกเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์ท่านพี่น้องเขาอยากสั่งซื้อในวันเสาร์วันอาทิตย์ต้องขออภัยเนาะที่บริสะดวกหับสายให้ทานโทรมาวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเก้าโมงเร้าถึงห้าโมงแรงตามมงแปซิฟิกชัมตามมงหลรัฐแคลิฟอร์เนียพี่น้องทั้งเท็กซัสเพิ่นอาจจะลื่นสามสมโมงบอมีบางรัฐกับลื่นสองสัโมงอยางที่ กระไ่เสียเอาว่าผู้เวียงเริ่มเพชรเวียกเก้าโมงเศร้าขั้นลืน่นสามโมงก็จะเป็น1ิบเอ็ดสิโมงประมาณนั้นเนาะให้พี่น้องเขาโทรหาออหรือว่าทานอยากเบิงอยากสมรายการของพวกเขาก็มีสาชองทางเส้นเดียวกันให้ได้สะดวกมีความสะดวกได้เบิงได้สมจากโทรศัพท์มือถือของทานเนาะดังที่ทานได้เห็นนี้ข้อมูลรายละเอียดในการเข้าเบิงเข้าสมเนาะช่องทางอ่ที่หงก็คือ Facebook เขียนไทยล้านโฮมช้อปปิ้งเข้าไปท่านก็นจะได้เห็นโลดใน Facebook ของท่านเนาะจะเห็นผู้เวียงมือละคลิปโซงคลิปไปกับน้องอ๊อฟแน่จยางสิ่รื่อว่าจากเบิ้งอยู่ใน y o ยูทูบท่านก็อย่าลืมไทยล้านโฮมช้อปปิ้งเข้าไปไทยล้านโฮมช้อปปิ้งก็จะเห็นนะขอในเนาะเออ่เห็นผู้เวียงเว้าแนะนําสินค้าจยางสิ่ละมือละเล็กมือละน้อยไปแล้วก็จะเบิ้งในเว็บไซต์ก็ได้อืม worldwide thai rao ah home shopping com เขียนจัางสิเข้าไปถ้าเบิ่งอยู่ในอันน่ะอันน่ะเว็บไซต์นะ้าไดนเนาะอันนี้ก็แมนว่า3ช่องทางที่ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามสินค้าหรือติดตามรายการของเฮาว่ามีอยังแน่แต่ละมื้อแต่ละมื้อมีหยังอัปเดตแน่ได้ยินว่าสินค้าใหม่สิมามีอย่างแน่ว่าสั่นอันนี้ทั้งผู้ียงเองเป็นผู้ขายเป็นายเซลเนาะก็ติดตามลอดท่าเบิ่งว่าเพิ่นจะมีสินค้าใหม่ตัวใดมาอีกติมจากทางโรงงานอภัยภูเบศทรงตรงจากประเทศไทย มาสลัดนาฬิกาเนาะให้ไทราว์ช้อปปิ้งในระอย่างนี้ก็ถือว่าไทราว์ช้อปปิ้งกะมีความสะดวกที่ว่านาเข้าเนาะเพราะฉะนั้นก็นเสนอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเขาได้ทราบเอาเป็นว่ามาพบกันวันละหน่อยเมื่อนี้ผู้เบี้ยงกะสิได้ขอโจซัํานีไว้ก่อนขอบใจท่านผู้สมถูกทานเนาะกะกะคือผู้เบี้ยงว่าฮัลหลถ้าสนใจสินค้าเบอร์โทรสองเบอร์โทรหาได้เนาะและ้วก็ขอขอบใจอีกขอขอบใจทั้งอวยพรให้พี่น้องเฮา วันพักพรอนวันเสาร์วันอาทิตย์ในวิคเกนเขาให้เอนจอยออพบปะสังสรรค์มีความอบอุ่นในครอบครัวขั้นว่นศีซึมๆแน่แข่งศีก้ามขับรถเดอ้อเขาหน่อยเพื่อหัประกันการไปการ,การมาประกันชีวิตอินทรีเฮาเพื่อโให้เสียเวลาเวลาโให้เก็บโให้เป็นนอคนน์นซุมเซลกะถือว่าให้มวนให้ซึนออให้โซกไ้ลาบ้อยูดีมีแฮงโม่ทุกๆท,ทาน,านเดอ้อเขาในเด้อ สำหรับมือนี่สำหรับคลิปนี้ผู้เวียงขอลาไปก่อนบ๊ายบาย